สวัสดีครับ สาโรจน์ MK10 วันนี้เราอยู่กับ Derya MK10 ปืนลูกซอง 5 นัดทรง AR15 นะครับ สวยงาม ใช้งานง่ายยิงนุ่ม จะเห็นว่าเป็นปืนตุรกีนะครับ ยิงได้นุ่มมากนะครับ ถอดประกอบง่ายดายมากนะครับ 2 ชิ้นเก็บ กลับบ้านถอดประกอบได้ง่าย วิธีการใส่ประกอบก็ไม่ยากนะครับ เรียบร้อย แค่นี้พร้อมยิงเลยนะครับ Derya MK10 นะครับ ลูกซอง 5 นัด คลิปที่มากับตัวจะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้คลิปแต่งนะครับ ซื้อเพิ่มเติมเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติม ไม่ใช่คลิปตัวนี้กระโจมหน้า คลิปที่จับอันนี้ก็แต่งนะครับหาซื้อได้ทั่วไป ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ แต่งรอนะฮะด้ามยืดหดได้ นะครับ ของผมก็อยู่ในตำแหน่ง นี้ พับได้ เป็นปืนที่ น่าใช้ตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าใช้ตัวแม็กจะเป็นตัว แม็ก10นัดนะครับ กับแม็ก ถ้าสวยก็คือตัวนี้แม็ก5นัดสวยมาก ในการถอดประกอบ ตัว lower กับตัว upper ก็ล็อกไปแค่ตำแหน่งนี้นะครับปลดล็อก ถอดออกนะครับ ใส่ก็เข้าไปที่เดิม เรียบร้อยครับ เซฟอยู่นะฮะ Derya MK10 ปืนตุรกีนะเรามาทดสอบที่แม็ก10จะยิงแค่3นัดเหมือนกันนะครับ เนี่ยเป้าเลยนะ ยิงช้า เต็ม Derya MK10 นะครับ กับลูกโอบัคขนาด 9 เมตรนะครับเราจะทดสอบระยะ 10 เมตรนะครับ เป้าคน จะดูว่ากลุ่มกระสุนเป็นอย่างไรบ้างนะครับที่ 10 เมตร โอเคนะครับ เป้าลูกคนครับ โอเคครับเราไปดูกลุ่มกระสุนกัน ที่10 เมตรครับ 1 2 3 4 5 6 7 8หายไปเมตรหนึ่งครับ นะครับ X ตำแหน่งเกือบ X นะครับจุดตาย นี่ครับ เราเล็งตรงนี้นะครับ โอบัก9 เมตร 1 2 3 4 5 6 7 8หายไป1ครับ ก็ในระยะ10 เมตรถือว่านะครับใช้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินถ้าจะแข่ง กีฬา ลองปรับหรืออาจจะโชกนะครับ Derya MK10 นะครับ ลูกโอบักขนาด9 เมตร ครับกับเป้า ถือว่า คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปนะครับไม่ได้ค่าโฆษณาขอบคุณครับ